สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบริษัท ARM CORPORATION จำกัดค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชามาแนะนำสินค้า Semi Auto นะคะ เป็นกึ่งอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็คือบานด้านหลังนี่แหละนะคะ ก็คือกึ่งอัตโนมัติจะใช้งานยังไงนะคะ เราไม่ต้องใช้มอเตอร์นะคะ ก็คือเราใช้มือของเราในการดึงบาน แล้วประตูก็เปิด แล้วเราปล่อยประตูก็เลื่อนมาปิดเองนะคะ แล้วก็บานประตูบานนี้ก็คืออมีความนิ่มนวลสูงนะคะ เพราะว่าเราหนึ่งเราไม่ได้ใช้มอเตอร์ เราใช้สลิงในการดึงบานนะคะ แล้วก็เราก็จะมีตัว stopper หยุดบานนะคะ หยุดบานทั้งด้านหน้าบานแล้วก็ด้านท้ายบานนะคะ แล้วก็ประตูบานนี้ก็คือสามารถเปิดค้างได้ด้วยนะคะะวิธีการทำงานเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาทำงานยังไงนะคะ แต่แจ้งก่อนนะคะว่าประตูเนี่ยต้องน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สิบห้า กิโล แล้วก็ถ้ามีน้ำหนักที่มากก็ห้ามเกิน แปดสิบ กิโลสามารถรองรับได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กรณีที่นิชาจะเข้าไปข้างในนะคะนิชาเปิดนะคะ แล้วก็ประตูก็จะเลื่อนกลับมาปิดเองนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าประตูค่อนข้างจะ เงียบ แล้วก็ประตูเนี่ยก็คือค่อนข้าง smooth ก็คือเขาจะค่อยๆเลื่อนปิดเองแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากเปิดประตูค้างไว้เพื่อที่จะขนของนะคะ เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่าสมมตินิชาจะขนของ นิชาต้องการให้ประตูเปิดค้างนิชาก็ค้างเลย เห็นไหมคะ เราก็สามารถขนของเข้าขนของออกได้ ถ้าเราต้องการให้มันทำงานปกตินะคะ เราก็คือเลื่อนมา ประตูก็จะเลื่อนกลับมาปิดเองแบบ smooth แบบนี้เลย ก็คือค่อนข้างที่จะ smooth นั่นเองนะคะ แล้วก็เงียบนะคะ เพราะไม่ได้ใช้มอเตอร์ ใช้สลิงในการดึงบาน แต่ด้านบนเนี่ยเราจะถ่ายลูกค้าเห็นอุปกรณ์ทั้งหมด แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะมีรางปิดอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้มันเกิดความสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่าประตูเนี่ยถ้าเราปิด อุปกรณ์ลงไปแล้วเนี่ยจะมีความสวยงามมากแค่ไหนเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดรางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือฝาหน้านะคะ เราปิดลงมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเก็บงานนั่นเองนะคะ งานก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะคะอ่าหากว่าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อบริษัท ARM CORPORATION จำกัดได้นะคะ บริษัทยินดีให้บริการท่านค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ